สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลล่าสุดของ CoreWeave กันนะครับจากเอกสารผลประกอบการไตรมาส 2 ปี 2025 ล่าสุดเลย แล้วก็รวมถึงแนวโน้มที่บริษัทมองไปข้างหน้าด้วยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ข้อมูลชุดนี้น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ โดยเฉพาะพวกตัวเลขทางการเงินที่เขาปรับปรุงแล้วหรือ non-GAAP นะคะ
ครับ พวก adjusted EBITDA อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อย่าง adjusted EBITDA หรือ adjusted operating income เนี่ย มันช่วยให้เราพอเห็นภาพการดำเนินงานนะ แต่ว่าก็สำคัญมาก ๆ ที่ต้องดูเทียบกับตัวเลขตามมาตรฐานบัญชีหรือ GAAP ควบคู่กันไปด้วย
อืม ครับ
แล้วก็ต้องไม่ลืมว่าพวกข้อมูลคาดการณ์อนาคต มันก็มีความไม่แน่นอนอยู่เสมอนะคะ อาจจะไม่เป็นไปตามนั้นก็ได้
ครับผม งั้นเรามาเริ่มที่ผลงานไตรมาส 2 ที่เพิ่งจบไปก่อนเลย รายได้นี่ดูโดดเด่นมากเลยนะครับ พุ่งไปถึง 1.21 พันล้านเหรียญสหรัฐ
ค่ะ โตเยอะมากนะคะ
โตตั้ง 207%เทียบกับปีก่อน แบบว่าชัดเลยว่ามาจากความต้องการ AI Cloud Platform ที่แบบว่าแข็งแกร่งมากๆ
62%
โอ้โห margin สูงมาก
ค่ะ ส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากยอดคำสั่งซื้อรอรับรู้รายได้หรือ revenue backlog นะคะ ที่ตอนนี้สูงถึง 30.1 พันล้านเหรียญ
30,000 ล้าน
ค่ะ เพิ่มขึ้น 86% YOY ส่วนใหญ่ก็มาจากดีลยาวๆ กับลูกค้ารายใหญ่อย่าง OpenAI แล้วก็พวก Hyperscaler อื่นๆ ด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีมากๆ เลยนะคะสำหรับรายได้ในอนาคต
ครับ ตัวเลขการเติบโตนี้น่าทึ่งจริง ๆ แต่ว่าถ้ามองลึกลงไปที่กำไรจากการดำเนินงาน ภาพมันดูซับซ้อนกว่านั้นนิดหน่อยหรือเปล่าครับ เห็นว่ามีการลงทุนเยอะมาก
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ ถ้าดู adjusted operating income หรือว่ากำไรจากการดำเนินงานที่ปรับปรุงแล้วเนี่ย อยู่ที่ 200 ล้านเหรียญ โต 134%ก็จริงนะคะ
ครับ ก็ยังโตเยอะอยู่
ค่ะ แต่ว่าอัตรากำไรหรือ margin นะคะ มันลดลงเหลือ 16%จากปีก่อนที่เคยอยู่ 22%
อ๋อ ลดลง
ค่ะ อันนี้มันสะท้อนว่าเขามีการลงทุนอย่างหนักมาก ๆ เลยค่ะ ในโครงสร้างพื้นฐานทั้ง Data Center ทั้งเซิร์ฟเวอร์ เพื่อรองรับความต้องการลูกค้าที่เพิ่มขึ้นเยอะ
การลงทุนหนักนี่เองที่ส่งผลต่อตัวเลขขาดทุนด้วยใช่ไหมครับ
ๆ ใช่ค่ะ มันส่งผลโดยตรงเลยค่ะ ไปที่ adjusted net loss หรือขาดทุนสุทธิที่ปรับปรุงแล้วที่ขาดทุนเพิ่มเป็น 131 ล้านเหรียญจากปีก่อนที่ขาดทุนแค่ 5 ล้านเหรียญเองค่ะ
โห ขาดทุนเยอะขึ้นเหมือนกันนะ ทั้งที่รายได้โตขนาดนี้ก็เพราะการลงทุนมหาศาลนี่เอง
ชัดเจนเลยค่ะ ดูจากตัวเลข CAPEX หรือเงินลงทุนได้เลยค่ะ ไตรมาสเดียวใช้ไปตั้ง 2.9 พันล้านเหรียญ
โห ไตรมาสเดียวเกือบ 3,000 ล้าน
ค่ะ สูงสุดเป็นประวัติการณ์ของบริษัทเลย นี่คือเขากำลังเร่งขยายตัวแบบสุดๆ เลยค่ะ เพื่อชิงส่วนแบ่งตลาด AI Cloud ที่กำลังบูมมาก
ครับ เห็นลงทุนหนักขนาดนี้แล้วในอนาคตอันใกล้อย่างไตรมาส 3 ที่กำลังจะถึงเนี่ยเขามองว่าอย่างไรต่อครับ
ค่ะสำหรับ Q3 นะคะ เขาคาดว่ารายได้จะยังโตต่อเนื่องค่ะ อยู่ที่ประมาณ 1.26 ถึง 1.30 พันล้านเหรียญ
อืม โตขึ้นอีกนิดหน่อย
ค่ะ แต่ว่า adjusted operating income อาจจะลดลงเล็กน้อยนะคะ อยู่ในช่วง 160 ถึง 190 ล้านเหรียญ
อ้าว กำไรอาจจะลดลง
ค่ะ และที่สำคัญคือ CapEx ค่ะ ยังคงสูงต่อเนื่อง คาดว่าจะอยู่ที่ 2.9 ถึง 3.4 พันล้านเหรียญ แสดงว่ายังเร่งลงทุนไม่หยุดเลยค่ะ
ยังลงทุนหนักต่อเนื่องจริง ๆ แล้วจะมองยาวไปทั้งปี 2025 เลยเหรอครับ ตัวเลขน่าจะยิ่งใหญ่กว่านี้อีกแน่
ทั้งปี 2025 นะคะ เขาคาดรายได้ไว้ที่ 5.15 ถึง 5.35 พันล้านเหรียญค่ะ Adjusted Operating Income คาดว่าจะอยู่ที่ 800 ถึง 830 ล้านเหรียญ
ๆ ครับ
แต่ตัวเลขที่ต้องจับตาดูมากที่สุดเลยคือ CapEx ทั้งปีค่ะ ที่คาดว่าจะสูงถึง 20 ถึง 23 พันล้านเหรียญ
20-23 พันล้านเหรียญ โอ้โห งบลงทุนระดับนี้มันสะท้อนอะไรครับ ความมั่นใจมาก ๆ หรือว่าความเสี่ยงกันแน่
มองได้สองด้านเลยค่ะ ด้านหนึ่งเนี่ยแน่นอนว่ามันสะท้อนความเชื่อมั่นสูงมาก ๆ ในความต้องการ AI Cloud ระยะยาว
ครับ
แล้วก็ความมุ่งมั่นที่จะเป็นผู้นำให้ได้
ครับ
ด้วยการขยายโครงสร้างพื้นฐานแบบก้าวกระโดดเลย ปัจจุบันมี 33 Data Center กำลังไฟฟ้ารวมเกือบ 500 เมกะวัตต์ ก็ตั้งเป้าจะขยายไปถึงกว่า 2 กิกะวัตต์ตามสัญญาเลยนะคะ
โห ขยายเยอะมาก
ค่ะ แต่ในอีกมุมหนึ่งมันก็คือการเดิมพันที่สูงมากๆเหมือนกัน กำไรจากการดำเนินงานที่ปรับปรุงแล้วก็อาจจะยังดูผันผวนอยู่ เพราะต้องแบกรับต้นทุนการลงทุนมหาศาลนี้นะคะ
ครับผม เข้าใจเลยครับทีนี้ ในมุมของคนที่ติดตามข้อมูล หรืออาจจะสนใจเรื่องลงทุน มีประเด็นไหนที่ควรจะจับตาเป็นพิเศษบ้างครับสำหรับ CoreWeave
ค่ะ จุดแข็งที่ชัดเจนมาก ๆ ก็คือการเติบโตของรายได้ แล้วก็backlog ที่เยอะมหาศาล อันนี้เป็นเหมือนหลักประกันรายได้ในอนาคตเลย
ครับ
แต่ว่าก็ต้องพิจารณาควบคู่ไปกับการลงทุนที่หนักมาก ๆ และตัวเลข adjusted net loss ที่ยังติดลบอยู่ คำถามสำคัญก็คือ กลยุทธ์นี้มันจะนำไปสู่กำไรที่ยั่งยืนได้เมื่อไหร่
อืม นั่นสินะครับ
แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ ต้องเข้าใจความแตกต่างระหว่างตัวเลข non GAAP ที่บริษัทเขาเน้นนำเสนอ กับผลขาดทุนตามมาตรฐานบัญชี GAAP จริง ๆ ซึ่งใน Q2 ที่ผ่านมาเนี่ยขาดทุนสุทธิตาม GAAP สูงถึง 290.5 ล้านเหรียญเลยนะคะ
ครับ ต้องดูข้อมูลให้รอบด้านจริง
ใช่ค่ะ และแน่นอนค่ะ ต้องไม่ลืมข้อจำกัดความรับผิดชอบ เกี่ยวกับ forward looking statements พวกนี้นะคะ ผลลัพธ์จริงอาจจะแตกต่างจากที่เขาคาดการณ์ได้เสมอ
ๆ ครับผม ชัดเจนครับ ก็นั่นคือภาพรวมและทิศทางของ CoreWeave นะครับ ที่เรามาเจาะลึกกันจากข้อมูลล่าสุด
ค่ะ ดิฉันขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดไว้นิดนึงนะคะ ว่าในสมรภูมิ AI Cloud ที่การแข่งขันมันดุเดือดมากๆ เนี่ย การเติบโตแบบติดจรวด และการทุ่มลงทุนมหาศาลขนาดนี้ของ CoreWeave เนี่ย มันจะช่วยให้เขาสร้างความได้เปรียบที่ยั่งยืนจริง ๆ เหนือคู่แข่งรายใหญ่ ๆ ในระยะยาวได้มากน้อยแค่ไหน ก็น่าติดตามมากๆค่ะ